สตรีมสดทุกวันผ่านแอปมิกะไลฟ์เวลา 18 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาแล้วเจอกันนะครับผม
พบกับ Flying Mini Joystick จอยเล่นเกมมือถือในราคาสุดโดน และโปรโมชั่นสุดพิเศษ ซื้อแพ็คคู่ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม
สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมไม้กับรายการ Mai Ch เราเกม Garena RoV Thailand กันอย่างเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็จะมาทำการรีวิวฮีโร่ skin ใหม่นะของ Maloch นั่นเองครับ skin Limited โอเคผมปรับภาพทั้งหมด HD แล้วโอเคเขาโครงก็เปิดนะผมปรับภาพแบบเรียกได้ว่าสูงสุดทุกอย่างที่ผมจะปรับได้ในเครื่องของผมแล้วนะตอนนี้นะเพราะจะได้ให้เห็นแบบเอฟเฟกต์ skill ของตัว Maloch Limited นี้นะครับผมนี่เลย skin นี้นะผมซื้อมาในราคาเรียกได้ว่าย่อมเยานะครับผมย่อมเยา แพงเหมือนกันนะแพงเหมือนกันนะมันเป็น limited ไงเปิดขายที่เดียวนะครับผมอย่างเท่ดูดิ โคตรเท่ครับผมสำหรับ skin นี้นะก็ส่วนเรื่อง skill ต่างๆเพิ่งทำคลิปรีวิว Maloch ไปในเมื่อ2วันก่อนเองมั้งก็ย้อนไปดูกันได้นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะแนะนำไอเทมเซตใหม่กันดีกว่านะครับผมโอเคไอเทมที่ผมจะออกกันในวันนี้จะเป็นเซตนี้เลยครับไอเทมชิ้นแรกจะออกมาเป็นรองเท้านะครับผมบวกเกราะ110หน่วยแล้วก็ลดความเสียหายที่ได้รับจากการโจมตีปกติ 15% นะครับผมแล้วบวกความในการเคลื่อนที่ส่วนชิ้นที่2ออกมาเป็นเสื้อคลุมแดงครับบวกเกราะ330หน่วยบวกพลังโจมตี80หน่วยแล้วก็สร้างความเสียหายเวท100หน่วยนะครับผมแก่ศัตรูรอบๆตัวทุกๆ1วินาทีและชิ้นที่3ผมจะออกมาเป็น เสื้อคลุมฟ้านะบวกลด cooldown 10% นะครับผมแล้วก็บวกเกราะ300หน่วยพร้อมกับบวกพลังชีวิตถึง800หน่วยเลยแล้วก็การ โจมตีหลังจากใช้ skill ไปนะครับจะทำให้ศัตรูติด slow 30% แล้วก็สร้างความเสียหายทางกายภาพนะครับผมเป็นไอเทมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับออกไว้ slow และไล่หวดนั่นเองและชิ้นที่4ครับออกมาเป็นถุงมือคนยักษ์ครับผมเฮอร์คิวลิสนั่นเองนะบวก50พลังโจมตีบวกเกราะ180หน่วยแล้วก็ต้านทานเวท150หน่วยจุดเด่นของไอเทมชิ้นนี้ก็คือเมื่อ HP ของเราต่ำกว่า 40% จะทำให้เราตัวใหญ่นะบวกพลังโจมตี40หน่วยแล้วก็ได้รับโล่ป้องกันนะครับผมทำให้เราป้องกัน damage อะไรต่างๆได้เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วดูน่ากลัวขึ้นนะตัวใหญ่ใช่ปะล่ะและชิ้นที่5ครับออกมาเป็นเกราะเขียวครับผมไอเทมชิ้นนี้บวกต้านทานเวท180หน่วยแล้วก็บวกพลังชีวิต 1,100 หน่วยพร้อมกับความเร็วในการเคลื่อนที่ 5% แล้วก็เมื่อเราโดนโจมตีก็จะฟื้นฟู HP นะครับผม 8% ใน2วินาที cooldown เพียงแค่10วินาทีเท่านั้นและชิ้นสุดท้ายออกมาเป็นดาบแดงนะครับผมบวกพลังโจมตี200หน่วยแล้วก็เมื่อ HP ของเป้าหมายน้อยกว่า 50% เราก็จะสร้างความเสียหายแรงขึ้นได้อีก 30% เลยนะครับผมก็นะเอาไว้ออกหลังเกมไล่หัวชาวบ้านนั่นเองนะครับผมโอเคก็ออกมาเป็นเซตนี้เลยนะครับสำหรับ คลิปในวันนี้นะก็อย่างเท่อะ skin อะมันก็เท่มันก็สมราคาดี limited นะครับผม limited นะ แล้ว คือในเกมมันเท่จริงไอตัวเนี้ยตัวใหญ่แล้วก็ รายละเอียดของโมเดลตัวนี้ค่อนข้างเยอะนะผมแล้วก็ดาบก็ดูน่ากลัวขึ้นนะโอเคเดี๋ยวเรากด Q ไปกับ เจ๊หลิวนะครับผมเจ๊หลิวรออยู่นะโอเคลุยกันไปครับคือเมื่อกี้เกมแรกเล่นไปแล้วนะผมก็ชนะนั่นแหละแต่ว่าแบบไม่ได้อัดคลิปนะผมไปลองดูเฉยๆว่าเฮ้ยมันสวยหรือเปล่านะอะไรประมาณนี้นะก็คือมันสวยจริงครับสวยจริง skill ต่างๆของเขานะ ก็กด Q กันไป ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่เลยนะยัง 11 โมงกว่านะครับผมยังไม่เที่ยงด้วยซ้ำเลยนะเผื่อคลิปนี้ก็รีบทำอาจจะได้ลงประมาณช่วงเที่ยงของวันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม ลองรีบทำหน่อยแล้วกันเนาะ อย่าลืมนะมี stream ทุกวันเวลา 18 นาฬิกาหรือว่า 6 โมงเย็นเป็นต้นไปยาวๆนั้น 3-4 ทุ่มเลยนะครับผม stream ยาวๆ 3-4 ชั่วโมงเลยนะผ่านแอปมิกาไลฟ์นะครับผมโอเคจับคิวเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมดาวน์โหลดแอปเพื่อไปรับชมผม stream ได้นะครับชื่อช่อง Mai Ch เลย อ่ะกดไปกินมาหลอกนะผมอย่างเท่โอ้ตุ้มอ๋อ โดดตุ้มตุ้มอย่างเท่ด้วย แล้วดูมือมันนะครับมือมันแบบ อะไรแบบมันพร้อมบวกอ่ะมือมันทำท่าเหมือนพร้อมบวกอ่ะ และเรียบร้อยทีมไม่มี assassin หลิวเล่น assassin ไม่เป็นครับ เออว่ะ สาย mage นะกิลเดอร์บอกว่ากิลเดอร์จะเล่นสาย mage เนอะ กิลเดอร์เดอร์นางเดอ โอเคก็ไม่เป็นไรไม่มี assassin ก็ไม่มี assassin วะเอาตามมีตามเกิดนะครับผม <laughs> โอเค น่าจะได้เซตนี้แล้วแหละฝั่งผมจะมีเป็นแท้ง2นะครับผม fighter 2แล้วก็ mage 1ไม่มี assassin ไม่มี carry นะครับผมเพราะฉะนั้นต้องรีบจบนะ late มาจะลำบากเอานะครับผมฝั่งของเขาจะมีเป็น fighter 2นะครับผม tank 1แล้วก็ carry 1 assassin 1นะครับฝั่งของเขาจะไม่มี mage แต่ว่ากิลเดอร์น่าจะเล่นเป็น mage อยู่แหละโลตันนะครับผมก็มาดูกันในเกมแหละว่าจะเป็นยังไงครับก็เหมือนเดิมฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมใครที่ดูกันอยู่นะฝากกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผมอย่าลืมกดนะครับผมอย่าลืมกดนะ แต่ว่าไอวี่เขาโล่น้ำตาลอยู่นะ ไอวี่เขาโล่น้ำตาลอยู่นะ แล้วมอทอสของเขาก็โล่พึ่งไอ้นี่ไง อาจจะชนะได้อยู่นะบัตเตอร์ฟลายทีมของเขานี่น่าจะแบบมึงจะถึกกันไปไหนเนี่ยอะไรประมาณนี้ป่ะ <laughs> น่าจะไล่คิวคิกซี่ตัวเดียวแหละง่ายอยู่นะครับผมตัวอื่นนี่คิวยากนะบัตเตอร์ฟลายเจอแท้งอย่างนี้นี่แบบเจอตัวถึกเยอะๆอย่างเงี้ยบัตเตอร์ฟลายจะลำบากนะครับผม โอเค โหลดช้าจัง ก็เดี๋ยวผมไปเอา buff แดงกับหลิวก่อนแล้วกันเนาะเพราะไม่มีคนฟาร์มนี่ งั้นขอ buff แดงแล้วกัน โอเคไปหลิวเอา buff แดงกัน ได้ buff แดงมายืนอย่างนี้ก็สวยนะดูดิดูดาบของมันเนี่ยสวยนะแล้วก็ปีกของเขาก็สวยนะครับผมสวยจริงๆสวยจริงๆ skill ที่1ก็เปลี่ยนแล้วก็เรื่องของเอฟเฟกต์ skill ต่างๆของเขาก็เปลี่ยนหมดเลยนะครับผมมียังไม่กี่ตัวนะที่พวกเอฟเฟกต์ skill เปลี่ยนอ่ะ มีประมาณ 5-6 ตัวมั้งเนาะ ที่เอฟเฟกต์ skill ของเขาเปลี่ยน ตาม skin ที่ใส่นะครับผม มันก็เลยแพงนิดหน่อยแหละมันก็แพงอ่ะ700กว่านะแต่ถ้าเกิดซื้อในแพ็คกล่องนะครับผมก็จะเหลือแค่580กว่านะครับผม ใครที่ยังไม่รู้ว่าซื้อยังไงก็สามารถไป รับชมคลิปได้นะลงไปเมื่อเช้านี่เองนะย้อนไปดูกันใน channel ได้เลย skill ที่2 skill ท่าดูดวิญญาณของเขาก็สวยมากเลยนะเป็นแบบเกราะแล้วก็มีแบบแสงวุบวับวุบวับด้วย BST กากแหมจ้าจ้าจ้า ฟันหน้าไป เก่งเหลือเกิน BST กาก <laughs> เอาที่สบายใจเลยแล้วกัน แล้วก็สัญลักษณ์ที่ติดบนหัวของเราก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับผม เอาฟาร์มเต่ากันไปก่อนครับผมเร่งนะตอนนี้เร่งเงินเร่งของนะครับ ถ้าไม่เร่งนี่สู้เขาไม่ได้แน่นอนดูดิยังสวยอะลูกแก้วมันอะ ก็อาจจะแบบต้องปรับภาพให้เห็นแบบต้องปรับภาพให้แบบสูงสุดด้วยหรือเปล่านะถ้าเกิดใครที่ปรับภาพสูงสุดไม่ได้ก็อาจจะไม่เห็นเอฟเฟกต์สวยๆพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวดู skill 3นะโคตรอลังการนะของไอตัวเนี้ย โอเคเดี๋ยวผมไป gank หาเลน gank หน่อยแล้วกันมังกรเล็กมาแล้วโอเค แล้วบัตเตอร์ฟลายครับผมไป gank เลนกลางยังไง teleport หลบไม่ได้จังหวะนี้ครับผมสวยงามแล้วบัตเตอร์ฟลายลงเลนล่างมาว่ะชิบหายละ ฟาร์มมังกรเล็กไม่ได้ครับผมบัตเตอร์ฟลายลงมานะ โอเคไปตามล่าบัตเตอร์ฟลายหน่อยหนึ่งหนึ่งน่าจะสู้เขาได้อยู่นะเพราะว่าผมถึกพอสมควรนะครับ ไม่โดนหรอก อ้าวอยู่ตรงมังกรละ นี่ไงนี่ไง เดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บขอเคลียร์คลิปก่อนคลิปเลนกลาง นี่ก็สั่งรวมกลุ่มจังเลยไปมาแล้วมาแล้วโอ้โหแล้วเสียครับผม โอ้โหแล้วโดนจับ skill ของกิลเดอร์ครับแล้วยังไง stun มาแล้วจังหวะนี้สะบัดดาบไม่โดนแต่ว่าตัวหลังยังไงครับคิกซี่โดนไล่อยู่คิกซี่โดนล้วงอยู่อย่างนี้ช่วยไม่ได้นะครับผมต้องถอยแล้วนะ เข้าไปช่วยไม่ได้จริงๆครับไม่มี skill ช่วยแล้วใกล้จะเวล4แล้วยังไงฟันได้อยู่ฟันได้อยู่ฟันไปจังหวะนี้แล้วระเบิดตัวตู้มได้อยู่ครับผม1ศพแล้วกระโดดไปจังหวะนี้ไอริต้องโดนต้องโดนแล้วแหละเพื่อนต้องโดนแล้วแหละอ้าวแล้วกิลเดอร์กิลเดอร์กิลดอยว่าไงแล้วตัวหลังครับผมมอทอนะฟันหลังขาดฟันหลังขาดทำเป็นเล่นไป ทำเป็นเล่นไป แล้วบัตเตอร์ฟลายว่ะเลือดน่าจะไม่เยอะนะกิลเดอร์ stun โดนไหมไม่โดนครับผมไม่โดน กำลังไปบัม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  slow ไปหนึ่งจังหวะแล้วฟันหลังขาดไหมไม่ขาดว่ะแล้วก็กลับมากระโดดสวนแล้วกิลเดอร์กิลเดอร์เฮ้ยกิลเดอร์เพื่อน โอ้ เซ็งเป็ดเลยว่ะกิลเดอร์น่าจะฟาร์ม creep อยู่หน้าป้อมนะน่าจะเคลียร์ creep อยู่หน้าป้อมนะถ้าเกิดเขามา skill 2เร็วกว่านี้นี่บัตเตอร์ฟลายน่าจะตายนะครับผม เซ็งเลยเมื่อกี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เอาใหม่ โอ้โห โหดอยู่โหดอยู่ได้อยู่ได้อยู่แล้วเลนล่างครับผมหนึ่งหนึ่งอยู่ผมเอา buff แดงก่อนแล้วกันนะจะได้แบบเดินเกมได้ง่ายขึ้นนะครับมันตี slow นั่นเอง buff แดง ว้าวแล้วเจอโจทย์ไอริว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะหนูน้อยสายนินจาฮาโตริ กระโดดรอเลยแล้วกัน มันต้องหัวลั่นแล้วแหละแล้วได้อยู่อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งคิกซี่มาแล้วคิกซี่มา gank แล้วปาดเรียบร้อยครับผมตายไป2จังหวะนี้เรียกได้ว่าเกมมาสูสีครับผมสกอร์ตอนนี้4-4นะครับ เกมสูสีมากนะตอนนี้ คือสูสีอย่างนี้มันไม่ได้มันต้องได้เปรียบอะเพราะว่า late game มาเราจะสู้เขาไม่ได้เขามีทั้ง assassin มีทั้ง carry นะครับผม late มาจะลำบากนะ เพราะฉะนั้นนี่ ต้องรีบครับผมรีบจบได้รีบจบถอยก่อนถอยก่อนคลิปหมดละ สวยดีสวยดี สำหรับใครที่อยากเห็นเอฟเฟกต์สวยๆนะครับผมแต่ว่าโทรศัพท์ไม่เอื้ออำนวยก็แล้วไอรีมาว่ะถอยก่อนก็ได้วะ ก็คงต้องหาซื้อโทรศัพท์ที่มัน สเปคสูงๆนิดหนึ่งนะครับผม ROM แรมอะไรเงี้ยเยอะนิดหนึ่งนะครับ CPU ก็ดีนิดหนึ่ง Snapdragon นะครับผม Snapdragon 62 820อะไรอย่างงี้ก็ได้นะ825โอเคตีเต่าก่อนครับผมรอคลิปอีกชุดหนึ่งน่าจะได้อยู่นะป้อมมันใกล้แตกแล้วอะ สวยสวย skin นี้สวยดีครับผม น่าจะมีคนหันมาเล่นพวก fighter สายพวกนี้น่าจะเยอะขึ้นนะตีป้อมตีป้อมอย่าไปสนใจมันตีป้อมก่อนโอ้โหแล้วเอาก็เอาวะเอาก็เอาวะ บวกได้หลิวหลิวหลิวกลับมาบวกหลิวกลับมาบวก สวยและเรียบร้อยครับผมฟันหลังคาไปอีกหนึ่งศพสกอร์ตอนนี้เริ่มมาครับผม7-4นะสกอร์ทีม สกอร์ส่วนตัว 4-1 นะครับผม 4-1 assist 1ครับ แล้วเลนกลางยังไงมอทอส slow ไปแล้วก็จังหวะนี้ฟันหลังหักไหมไม่หักว่ะมอทอสถึกนะฟันเข้ายากนิดนึงถ้าเกิดฟันพวกบางพางเงี้ยฟันแรงมากนะ skill ที่1อ่ะ นี่ไงนี่ไงถึกแล้วไงตีได้ปะล่ะ แล้วสัญลักษณ์บนหัวอย่างเท่อะดูเลย สัญลักษณ์ของ skill ที่1นะครับผม มองบอกว่า skill ติดตัวทำงานนั่นเอง เล่นบนถอยนะถอยนะขึ้นไปหมดแล้วนะ จะหันกลับไปสวนไหม skill 3จะมาละ โอเคก็ฟาร์มเต่าไปก่อนครับ ทำอะไรไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรนึกอะไรไม่ออกฟาร์มครับผมหลักการง่ายๆนะ คิดว่าจะทำอะไรคิดอะไรไม่ออกก็ฟาร์มแค่นั้นเอง ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ แต่ไม่ใช่แบบฟาร์มจนหายนะฟาร์มเข้าป่าหายอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะ โอเคได้มาเป็นเกราะส้มแล้วและเลนกลางโดนครับผมหลิวโดน skill 3ออกมาแล้วยังไงมีกระโดดอยู่นะกระโดดอยู่กระโดดได้อยู่กระโดดได้อยู่ ตูมเรียบร้อยอย่างนี้ต้องมีศพแล้วแหละนี่ carry ตามโอ้โหไอรีมันจะตายแล้วบัตเตอร์ฟลายโดดมาจังหวะนี้ครับผมยังไงไม่โดนฟาดบวกต่อบวกต่อบวกต่อคลิปมาแล้วเพื่อน ขอฟาดหน่อยเหอะขอฟาดหน่อยเหอะ ดูจังหวะนี้หัวอยู่แล้วโอ้โหกิลเดอร์จะตายแล้วไม่ตายว่ะ เซฟิตพุ่งเข้าไปนะ skill แล้วแต่ไม่ตายครับผมกิลเดอร์อย่างถึกกิลเดอร์เด็กแว้น โอเคโอเคตอนนี้เกมเริ่มได้เปรียบนะครับผมสกอร์ทีมตอนนี้นะ11-5ครับป้อมก็ได้เปรียบนะ ป้อมเรายังไม่แตกเลย โอเคโอเคเกมมารูปแบบนี้สวยอยู่ครับ แล้วกิลเดอร์ไม่น่าจะรอดแล้วแหละขนาดนี้แล้วอะ และคิกซี่โดนด้วยครับจังหวะนี้บัตเตอร์ฟลายไหลนะหลิวถอยเลยก็ได้ไม่น่าจะนี่แล้วและหลิวจะโดนด้วยไหมเนี่ยโอเค skill 3ออกมาได้อยู่ครับผม แล้วมังกรเกิดไง มังกรเกิดไปเฝ้ามังกรหน่อยดีกว่าเผื่อเขามาตรงมาตีเงี้ยผม skill 3โดดไปลาดนะอี เฝ้าไว้ก่อน เออรู้แล้วเฝ้าอยู่ นี่โอ้ยเจอมาเดิน survey อ่ะเพื่อนเดิน survey เหรอแล้วมาเยอะมาเยอะไม่กลัวหลิวมาหน่อยหลิวมาหน่อยล่ออยู่ มาหลิวมาหลิวมา skill 3โอ้ยชิบหาย skill ที่3ของผมโดน cancel นะครับผม cancel skill ทิ้งจาก skill ที่3ของมอทอสนะเขา stun มาพอดีอ่ะลืมไปว่าหลิวไม่มี skill ที่3นะครับผมดูยังไงว่ามี skill ที่3หรือไม่มี skill ที่3มาสังเกตตรงมุมบนซ้ายนะครับผมตรงรูปฮีโร่ตัวละครฝั่งเราว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วจะมีปุ่มเขียวๆอยู่นะไอแสงสีเขียวนั่นแหละจะบ่งบอกว่าเพื่อนเรามี skill ที่3หรือเปล่านะครับผม นะก็เป็นความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ แล้วมังกรเสียไปแล้วไงไปรอทำไมเนี่ยมังกรก็ไม่ได้แล้วคิกซี่โดนไหลแกเรียบร้อยครับผมคิกซี่ตายนะยังไงหลิว เกมเริ่มแล้วเริ่มกลับมา หนักอีกแล้วครับผมจากเกมได้เปรียบอยู่หน่อยๆนะ ฟันไปบวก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 จับได้ไหมจับได้ไหมมีโดอยู่แล้วจับไม่ติดครับผมยังฟันตามได้อยู่นะยังฟันตามได้อยู่นะมี skill challenger ระเบิดอยู่แล้วฟัน ขอฟันหน่อยฟันจังหวะนี้ระเบิดตัวไม่ทันครับผมแล้วกระโดดรอเลยแล้วกันมันต้องตายมันต้องตายอยู่วะเพื่อนมันต้องตายอยู่วะแล้วยังไงมอทอสเริ่มฟันเข้าแล้วนะเพื่อนเราเริ่มฟันนายเข้าแล้วนะเพื่อนแล้ว ฟันโอ้โหไม่ตายว่ะนิดเดียวเอง ได้อยู่ได้อยู่ shutdown ครับผมสวยสวยสวย ฟันไปฟันอย่างแรงไอรีบอกฟันขนาดนี้ฟันขนาดนี้ นี่ไงขวดต่อไปโอเคเพื่อนเพิ่มเลือดให้อยู่ครับผม ไม่พังอีกโอเค มาโจมตีเลยโจมตีเลยโจมตีไป ฟันได้อยู่ฟันได้อยู่ไอรีจ๋าโอ้ยนิดเดียวเอง โอเคได้อยู่ครับผมคิกซี่ป่าตายอยู่มอทอสเสียดายว่ะนิดเดียวหลายครั้งแล้วนะนิดเดียวหลายครั้งแล้วนะเดี๋ยวรอ item damage ก่อนนะครับผมถ้าเกิดเริ่มมี damage นี่เดี๋ยวมีเหลืองเดี๋ยวมีเหลือง แล้วเลนล่างจะได้ไหมไม่น่าจะได้ครับผมบัตเตอร์ฟลายมากันละ โอเคขอ buff เลนล่างก่อนแล้วกัน buff red นะครับผม buff แดงนิดนึง สวยดีนะดูปีกมันเป็นเหมือนธรรมชาติอ่ะ แบบมันไม่ตึงอย่างเดียวอ่ะมันไม่ใช่แบบกลางตึงตลอดนะครับมันก็เป็นแบบธรรมชาติเวลาเดินจะขยมแบบ ย่นย่นบ้างอะไรบ้างนะครับผมมันเหมือนธรรมชาติอ่ะปีกอะไรประมาณเนี้ย สวยดีสวยดี skin ร่างนี้ มันก็ต้องสวยแล้วแหละเพราะเสียตังค์ซื้อมาแล้วอ่ะ <laughs> มันก็ต้องสวยแล้วแหละโอเคได้มาเป็นเสื้อคลุมแดงแล้วนะครับผมไอเสื้อคลุมฟ้าแล้วนะแล้วกระโดนกระแทกหน้ามาครับผมจังหวะนี้ยังไงฟันไปหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงครับผมและไอริ carry โดดไปหา carry ก่อนเลยจังหวะนี้ตูม carry เหรอ carry ฟันไม่โดนครับผมยังตีอยู่ยังตีอยู่เพื่อนยังตีอยู่ยังไงฟันไปจังหวะนี้แล้วระเบิดตัวตูมเรียบร้อยครับผมหนึ่งศพแล้วบัตเตอร์ฟลายไหลมายังไงครับมีฟันอยู่นะมีฟันอยู่แล้วเรียบร้อย2ศพครับผมแล้วไอริจะคิวผมไม่ได้เลยว่ะจะคิวผมไม่ได้เลยว่ะแล้วฟันดูดเรียบร้อยครับผมแฮตทริก โอ้โห อย่างแข็งดูดิอย่างแข็งอะ จังหวะ ทีมบวกเมื่อกี้เลือดยังเหลืออีกแล้วทำไม mage เลือดมันเต็มเลยวะ ไม่มีใครสนใจ mage เลยใช่ไหมเนี่ยบัตเตอร์ฟลายไม่สนใจ mage เลยใช่ไหม แล้วดันไม่ได้ครับผมไม่มี creep นะโอเคไปเคลียร์ creep เลนล่างก่อนเลนกลางก่อน อย่างที่บอกครับผมคิดอะไรไม่ออกนะเคลียร์ creep ไปฟาร์มไป นะ ไม่มีอะไรทำก็ฟาร์มไปแล้วสวยครับผมเซฟิต1-1กับมอทอสนะมอทอสร่วงครับผมเมื่อกี้ มามังกรมา ตีมังกือกัน นี่ไง เล่นมันดีนะเล่นมันดีนะไอตัวเนี้ยมันมีความเถื่อนดีเถื่อนตรง skill อะไรเถื่อนตรง skill ที่1นะครับผมเวลาฟันแล้วมันรู้สึกสะใจดีนะ skill ที่1ฟันไปอะ <laughs> เพราะมันฟันแรงไงมันรู้สึกมีพลังนะในการฟัน ไปเอา buff ไปเอา buff แดงก่อนดีกว่า จะได้บวกมันขึ้นนะครับผมถ้ามี buff แดง ขอ buff แป๊บขอ buff แป๊บอย่าเพิ่งบวกนะ โอเคได้มาเป็นถุงมือคนยักษ์แล้วนะครับผมตอนนี้นะเราจะตายยากขึ้นอีกแล้วครับ แค่นี้ก็ตายยากไม่พอใช่ไหม skill ที่2ของเขานี่ถ้าเกิด มี unit ฝั่งตรงข้ามพวก creep หรือว่าพวกฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเยอะๆแล้วกดดูดไปนี่โอ้โหได้เลือดอย่างเยอะได้เกราะอย่างเยอะไม่ใช่เลือดได้เกราะนะครับผมเกราะป้องกันนั่นเองอย่างเยอะเนี่ยดูดมา ฟันไป โอ้โหแล้วมาเลนกลางเพียบเลยมาเลนกลางเพียบแล้ว skill 3มาแล้วจังหวะนี้กิลเดอร์ก็มาอุ้ยโดดไปก่อนแล้วจ้าเกือบโดนกิลเดอร์จับเมื่อกี้นะแล้วถุงมือคนยักษ์ทำงานครับผมตัวใหญ่นะตัวใหญ่แต่สีทองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าตัวใหญ่อยู่แล้วยังไงบัตเตอร์ฟลายจะเอาให้ได้เลยแล้วนี่ขอสักตัวก่อนตายดีกว่าเว้ย โอ้โหแล้วบวกครับจังหวะนี้คิกซี่โดนไหลแล้วหลิวโมงตายไปครับผมบัตเตอร์ฟลายแล้วจังหวะนี้สวยงามตายไปถึง4ตัวด้วยกันนะ โอ้โห คือทีมของเขาจะมาคิวผมไงจะคิวผมให้ได้ไง ซึ่งผมมันตายยากก็จะคนอื่นตายยาก <laughs> พามาตายในป้อมผม4ตัวเลยนะแล้วมัน นี่ไงหลิวแทงแล้วหลิวแทงแล้วก็ตีดิ เอาไม่ตีป้อมไปตีคน นะ พอมีคนแทงก็ไม่ตีป้อม <laughs> ไปตีคนเฉยเลย ไม่ได้อะไรเกิดขึ้นครับผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะป้อมเปิมไม่ได้แล้วมังกรจะเกิดแล้วเพื่อนฮัลโหล กำลังไป ช่วยเขาตีมังกรดีวะ คิกซี่ mage เล่นดีครับผมแล้วใครทักมา mage เล่นดีนะรอตีมังกรแล้วอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปตีมังกรกัน ตู้ม skill 3ยังสวยอะดูดิ เป็นแบบคล้ายๆกับวงเวทอะไรประมาณนี้นะสวยดีสวยดีแล้วบัตเตอร์ฟลายมาจะเอามังกรให้ได้แต่ไม่ได้ว่ะเพื่อนเสียใจด้วยแล้วพาเพื่อนมาตายหมดครับผมจังหวะนี้ตายเป็นหมู่ตายเป็นคณะ เรียบร้อยฟันไปได้อยู่ได้อยู่นี่ได้อยู่ตวงครับผมได้อยู่ตวงแล้วยังไงกิลเดอร์มันน่าจะตายแล้วเพื่อนเราทั้ง3ตัวเอาตัว carry ก่อนดีกว่า carry ก่อนดีกว่าล้วง carry ก่อนดีกว่า ขอฟัน โอ้โหแล้วเซฟิตมาไงวะเนี่ย <laughs> แล้วเรียบร้อยครับผมทีมของเขาตายไปถึง5ตัวด้วยกันนะ น่าจะจบเกมแล้วผมช็อตนี้น่าจะจบเกมแล้วแหละ ทีมของเขาไม่ได้ late นะทีมของเขาไม่ได้ late รีบจบครับผมรีบจบ อย่างนี้สบายนะ โอเคบัตเตอร์ฟลายทีมของเขาจะเกิดแล้ว อีก2วิเอง มาแล้วมาแล้วมาแล้วบัตเตอร์ฟลายมาเด้มาเด้โดดลงกับพื้นครับผมนี่ไงและฟันระเบิดตัวเรียบร้อยแล้วชิปหายป้อมนายยิงตายครับผม เดินเลยไปนิดหนึ่งนะเดินเลยไปนิดหนึ่ง ป้อมในเขายิงตายโอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับการรีวิวMalochนะครับผมกับ skin ใหม่นะ skin limited นั่นเองนะครับผมหลิว MVP ไปนะก็เป็น skin ที่เรียกได้ว่าสวยงามอร่ามแท้แลตะลึงเลยนะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่นะกิจกรรมสะสมหัวใจนะครับซึ่งเอาไปแลกเป็นฮีโร่เช่านะครับผมมันไม่ค่อยโอเคฮีโร่เช่า ขอ skin เช่าได้ไหม <laughs> ฮีโร่เช่าคือฮีโร่เช่าไปลง rank ไม่ได้นะครับเอาไปลง rank ไม่ได้นะลงได้แต่หมวดจับคู่นั่นเองนะครับผมโอเคก็ผมคิว12ตาย5 42นะก็ประมาณนี้เลยกับการเล่น Maloch นะครับผมไอเทมก็สามารถลองนำไปประยุกต์ใช้หรือว่าลองออกตามกันได้นะครับผม ก็นะ ขอขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบด้วยนะฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยแล้วฝากกด Subscribe สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดเพื่อรับชมคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะครับผมเจอกับผมไม้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ